สวัสดีครับมื้อนี้มา
เรียบร้อยครับ
บ่าวหมูเด้อครับ แต่บ่แม่นมื้อนี้นะครับ บ่าวหมูได้หน่อไม้สดมาครับวันนี้ แก่นใหญ่ๆครับ กับพี่ถันครับ พี่ถันคนโขงเจียม ครับผมหวัดดีในประเทศและก็ต่างประเทศครับ
บ่รู้ว่า
มื้อนี้
สิเฮ็ดหยังกินน่ะนะ อันนี้คือ
ขอ
อันนี้ไว้ก่อน
จักไว้ก่อนเนาะย่ำไว้ก่อนย่ำไว้แกง
สิแกงหรือสิหมกหรือสิผัดได้เบิด แล้วแต่ผู้มัก
เชฟบ่าวทันครับ
ลองเบิ่งเด้อว่าสิเฮ็ดหยังกินครับ
ครับผม หลังจากที่เฮาได้หน่อไม้มา <coughs> ปอกหน่อไม้ออกแล้วนะครับ ก็สิมา ย่ำหรือว่ามาฝาน แม่นบ่ มาย่ำหรือว่ามาฝานแล้วก็ สิเอาไปต้มนะครับพี่น้องเอาไปต้มให้มันจืด ต้มให้มันจืด แล้วก็ ว่าสิแกง หลังจากที่ ฝานแล้วหรือว่าจักแล้วย่ำแล้วแล้วก็เอามาใส่หม้อ ต้มนะครับต้มให้มันจืดแล้วก็ใส่เกลือ จักน้อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถามมาเบิ่งบ่าวหมูสิรังสรรค์เมนูออกมา สิเป็นจั่งใดครับ กราบทักทายสบายดีพี่น้องเมิดสุหม่องสุบอนนะครับ มื้อนี้ เมนูวันหยุดครับ มื้อนี้เมนูวันหยุด มีแกงหน่อไม้ครับสิเฮ็ดแกงหน่อไม้ จัดแกงหน่อไม้ใส่กับ เห็ดรวมครับ อุปกรณ์ก็เตรียมไว้หมดแล้วครับก็สิมีตำบักหุ่งนำนะครับ เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาโชว์ฝีมือการแกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งครับ ข้าวเหนียวก็ยังนึ่งอยู่ครับ ข้าวเหนียวร้อนนะครับ เดี๋ยวมาถามมึงกันขั้นตอนการแกงมั้งครับพี่น้อง ว่าให้ออกมาหน้าตาเป็นจั่งใดครับ อันนี้ผักกับโอ้ผักสดๆนะครับ แกมกับตำบักหุ่งผักขาใส่นี่ หน่อไม้ครับครับหน่อไม้ต้มแล้วนะครับหลังจากมื้อนั้นได้หน่อไม้มาสดๆแล้วก็ มาต้มไว้ครับต้มไว้แล้วก็ใส่ครับนี่ครับเห็ด ผักอีตูผักกะแยงผักขาครับ บักพริก พริกโพนครับ น้ำยานางครับ น้ำยานางข้าวเบียร์ครับ พร้อมสิแกงแล้วครับมื้อนี้ มาครับพี่น้อง ที่แรกบ่าวหมูก็ว่าสิแกงเองนะครับ มื้อนี้ คุณอามาหาครับ ก็เลยสิให้โชว์ฝีมือเลย แกงหน่อไม้แบบอุบล จักสิแซ่บบ่แซ่บบุนี่จัก สูตรใดนะ อย่าใส่หลายเด้อมันสิเผ็ดโพด พอละพอละพอละ
ใส่น้ำ
พอละ เผ็ดแห้ง
ใส่แนวตำใส่อีก
หมดแล้วตัว
เกลือเกลือ เกลือ
ใส่เกลือบ่เอ้า
เราตำใส่กุ้ง หืม
เค็มเด้อ
เอาไปเก็บให้เอาแก้วนั้นไปเก็บ อันนี้บอกแก้วนั้นไปเก็บ มันพริกเผ็ดแห้งติ
แม่น
มันพริกเผ็ดแห้งติ
ได้อยู่
ใส่ละอันหัวที่ไข่กับบ่มีติ
มี ใส่อยู่บ่
ใส่ไปซั่นละ
ใส่มันหอมบ่
ก็ใส่ไปมันเฮ็ดไปจังซั่นล่ะ บอกว่าให้แกงให้กินให้กินมันบ่แกง
เอ้าแล้วแต่คนมักเนาะ ให้ เฮ็ดดูแล้ว ก็ให้ผู้อื่นเฮ็ดให้กินแหน่เนาะเออโชว์ฝีมือแหน่
เอามาใส่ไปเที่ยวเดียวตั้งเลยมันสุกหมดแล้ว
เออเห็ดเห็ดเอาใส่ลงไป เห็ดรวมมาปาดเห็ดก็เครื่องหม้อนะ
ลูกโดดลูกโดด ลูกโดดก็ใส่ไป
เห็ดกับลูกโดดก็เครื่องหม้อล่ะคิดว่า
ผงชูรสมา
ผงชูรส ผงชูรสเอ้า มีหลายดอกแต่ยังบ่ได้เอามาเทซื่อ
เดี๋ยวมาเทเนี่ย
เนี่ยกะว่าสิใส่หมดบ่นี่
ใส่ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า
โอ้ คักๆครับ
ใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า
อันนี้ปรุงไปเลยนะครับ
ใส่ไปเลยค่ะ
หน่อไม้มันก็สุกไปแล้ว ปลาร้าขวดขาดบ่ได้ครับ แม่บุญล้ำเขาใส่น้ำตาลนำบ่ตัดน้ำตาลจักหน่อยบ่
บ่ ไม่ไม่ไม่
บ่ใส่บ่
อันนี้สูตรลาวๆไม่ใส่น้ำตาลค่ะ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวมันสิบ่นัว
อย่าให้นัวเลิกเลย
ใส่นัวปลาแดกมันยังแซ่บ ลาวๆบ้านเฮามันต้องนัวๆปลาแดก
เอาหงใหม่แซ่บก็มา
โอ
ป๊าด้
ยเดือด พรับพรับพรับ
กำลังฟดเลยนะครับ
ใส่ผักลงไปเด้อพี่น้องเป็นอันการเสร็จสิ้นแล้วแกงหน่อไม้เฮามื้อนี้
ใส่ผักกระแยงผักขาไข่ตูเอ้ย แกงหน่อไม้เห็ดรวม ผักหน่อยพอปะพอดีเลยนะ
เด้อเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อบาดนี้
ใส่นี่บ่
ยกขายกลงเฮา
นี่สิไปตำ
ใส่บ่
ตำบักหุ่งใส่กุ้งครับ
ใส่นี่บ่เนี่ย
แม่น
เอาเบื่อนี่
บ่าวหมูสิเป็นคนตำบักหุ่งครับ เดี๋ยวไม่ใกล้ ดู ตำส้มตำ ใส่พริกกระเทียม ใส่ผงชูรส ใส่ผงชูรสสัก สองบวก แล้วก็ใส่จะใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าสักบวกหนึ่ง ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาด้วย
ใส่หน่อยใส่ตอนเดียวนะใส่อีกแนะนำปลา
ใส่น้ำตาลนิดนึงตัดน้ำตาลนิดนึงนะ
เอาไม่ไอ้บ้าบ่
มา ใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ใส่มะนาว ใส่มะนาวลงไป ใส่เครื่องมากครึ่งลูกก่อนช้อนสักทีอยู่ตรงนี้ คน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  แล้วก็ชิมดูครับ อืม เราเปรี้ยวนิดใส่มะนาว อ่าเรียบร้อย ใส่เส้นมะละกอ ใส่เส้นมะละกอลงไป ใส่ลายบ่หู คิดว่าสิลายบ่
ต้องอิ่ม
นะ
เออเพราะใส่ไว้ละ
ยั่วครับบาดนี้ยั่วยั่ว ยั่วยั่วยั่ว
ตีได้แน่แซ่บกว่าหมู่
อ้าวลืมใส่กุ้ง
อันนี้คุยมันก็หิวเขาแล้วเบื่อ
ใส่กุ้งลงไปด้วย
นิดนึง
ใส่กุ้งลงไปด้วย
ไม่เป็นไร
เรียบร้อย ถอยไป
จานนี่ลูกอืม พร้อมเสิร์ฟครับ
มา เท ขยับเข้าไป เทมาก่อน
อืมแซ่บเลย
ไปไหน
ว้าว ตำกุ้ง ตำกุ้งสะดุ้ง
ป้าแม่กินเมื่อไร กินแล้วก็ไปส่งไป
อ่า
ไปตรงไปเพิ่มน้องใหม่
เรียบร้อยครับ สต็อปไปก่อน ตำกุ้งกับแคบหมูครับ กุ้งสะดุ้งแกงหน่อไม้ ปลาโท
โอเค
อ๋อผักหลายๆครับ ไก่ก็มีแกงไก่ก็มีบานโอ้ คักแน่ กับข้าวเหนียวห่อนๆ จกข้าวใส่จาน ข้าวเหนียวก็เต็มกล่อง
ได้ขนาดอะไร อืมจะเป็น
ข้าวเหนียวก่อนห่อนนะหนึ่งไม่ไหม้ข้าวเหนียว เดี๋ยวมาตั้งกล้องกินกันครับ
อืม เออมันมาได้พี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน
ตั้งงบกินข้าวแล้วครับ โชว์กล้องเลย กล้องเลย ข้าวเหนียวดีนะ ผมซื้อดีข้าวเหนียว
เอาตัวเขายังไง เออเพื่อสิแม่ ดีมาก ยายนี่ว่าส้มตำกินได้แล้วเนาะบ่ได้เผ็ดปานใด
ส้มตำอร่อยเลย
เอาไปจับเลยกิน
อืมพอแล้วสิปะ
กินด้วย เอาเลย เอายัง เอาหันมา หันมา
เอาเร็วเข้ากล้องเร็ว
เดี๋ยวมันจะหล่นนะนะทำดีๆนะ
เร็วเร็วเข้ากล้องเร็ว
ชิมดูชิม ชิมดู เออชิมดูชิมดู ชื่อเทดอก
หนูชอบไม่ใส่หนูหนู ไม่ชอบไม่
ข้าว กินกุ้งดิ อืม
หมดแล้ว
อืม เอานี่กินแคบหมูก็ได้นะ
อืม
เอาแคบเผ็ด เอานี่
มันเผ็ดมันเผ็ด
อ่ะ <laughs>
แม่
เนี่ยกินกุ้ง
แสบลิ้นแล้ว
อืมเวลาก็กินเนี่ยแคบหมูเนี่ยเดี๋ยวมันก็หาย อืมกิน เนี่ยกินกุ้งเลย ข้าวจ้ำอย่างอื่นก็ได้
เนี่ย บอกแล้วแม่ไปเที่ยวเจ็บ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 
มันยัง
อืมกินผักกินเผ็ด
แล้วหนูกินน้ำพริกได้แล้ว
อืม
อืม
น้ำพริกไม่เห็นจะเผ็ดเหมือนส้มตำ
อร่อย
น้ำพริกมันอร่อย
อืม
กินแต่แคบซี่นะ
อืม
อยู่ว่าแล้ววะ
แต่มันเผ็ดอ่ะ
เดี๋ยวเป็นไง
เออ
ยายมันกินกุ้งเลยยาย
บอกมากุ้งแล้วบอกกินกุ้ง
อืม กินกินกุ้ง
ลงไม่ต้อง
อืมห่อใส่กับผัก
อืม อร่อย มันแสบลิ้นนะ เอา พอออกมาสำเนียงกับบ่หมด
อืม
จำน้ำ
เออ
อืมจำนะ
น้ำมันนัวดีอร่อย กินกุ้งอีกลูกกินกุ้งจะได้หายเผ็ด กินกุ้งไป ตะมงมากินแกงหน่อไม้บ่วะ หน่อไม้ก็บ่ปานใดมัน
มันนัว
อืม
หน้าตาได้อยู่แต่ความนัวยังไม่ถึง
อืม
เนี่ย มันไม่ไรพอ
อืม
มันไม่ไร เอาอีกป่ะ
ไม่เลย
ไม่เผ็ดอ่ะ อืม
ว่าเดี๋ยวโอรั่วบ่ได้โอรั่ว
ไม่เผ็ด อืม
เนี่ยกินอย่างอื่นไปก่อนเนี่ย
ปกติท่านไอ้กิบเราแกงโอหลัวเลยดิ
อืมเอาตั้งไฟกินบ่
อืม เอาไปแดงนะ <laughs> จะลงกันหลวยวะ
ผมเธออีกจังหน่อยบ่
ก็
อืม
เอา เดี๋ยวเรามากินเนาะ
มันปลาแดกมันบ่เค็ม
เออ
ปลาแดกมันแบบว่าไกลๆเขาปรุงมาแล้วอยู่แล้ว
ก็ตั้งขึ้นไฟโดด
มาตั้งอีกบ่
ผงชูรสใส่จังหน่อยบ่
หืม
เดือนนัวแล้วซิมึงไหม
ค่ะ ตอนนี้
หัวมันขาดแต่ปลาแดก
ไป
บ่
ไปยาย
เออเอาใส่ปลาแดกกัน
ใส่ไปเรื่อยไม่จางไปเรื่อย
อย่าตาขึ้นมาหลายได้ล่ะมันจะบ่หมดเด้ เริ่มจะอิ่มกันแน่ล่ะ
อืม อืมครับ
หาอยู่บ้านนะ
หืม
เวลาเขาแกงขี้นะนะ ปลาแดกอย่าทำถ้วยน้อยนึงพุ่นละ
อืม แม่นอีหลี
มันบ่ได้แม่นแกะอย่างที่ได้นี่บ่ได้ลุงลุงบ่ลงมาเครื่องทั้งต่ำต่ำ
อืม อืม
เครื่องถ้วยน้อยอ่ะโอ้ยเต็มถ้วยน้อยอ่ะ
สัญญาเฮ็ดยากก็ใช้หลายกว่านี้อยู่
นี่ละ
ตั้งกล้องมาย่านเขาวางมามันใส่ปลาแดกโคตรเลยว่ะ
หมดเลย ล้างกล่องกันใช่
ฮะ
ล้างกล่องกันใช่
เออ
ยามมันเข้มมันสิแก้ยากนะ
กินกับเติมน้ำ
คนเขาก็ว่าแซ่บ
ไปนอนกรุงเทพมัน รสชาตินี้ได้เนาะงานเนาะกรุงเทพเนาะ
อืม
ที่มา มันบอกแค่นี้
นี่บ่ผมบ่ลงจะมา
พายุกำลังจะมา
โอ้ยฝนสิมาแล้ว แสดงบ่เปียก มันบ่เปียกนะ
ไม่ได้ไปนานคนนี้
เอาอะไรลูก
ไปไปเรียนเอง
ฮะ
อืม พอถึงตอนเย็นมันก็น่าจะหยุดตกแล้ว
ไม่
น้ำ
ไม่งั้นก็เอาลงไป
อืม
เอาลงไปไหนจะไปไหน
ปั่นจักรยาน
อ๋อ แต่มันมันน่าสี
อืม
แต่มันคงแซ่บกว่าแกงน้ำใหม่บ่
อืม อืมแต่มันแกงที่แกงมาใหม่อาม บ่ไหวเลย
ไอ้พวกแกงใหม่นางงาม
นั่งหลายเลย เอาแค่หมูเสียบเอา เอาแค่หมูเสียบเอาน้ำเอา
ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ถ้าเมืองว่าเอาหมูเสียดคลิปหยัง อ่า คลิปต่อไปครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม